สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์นะคันนี้ Toyota Vigo เครื่องยนต์ 1KD นะครับมาด้วยการวิ่งไม่ออกวิ่งอืดนะฮะ เราจะไปดูนะสาเหตุของคันนี้เป็นที่อะไรทำไมถึงวิ่งไม่ออกวิ่งไม่อืดนะครับ เบื้องต้น เราจะถอดหัวฉีดนะครับ แล้วก็ทำการ เทส ล้าง ซ่อมบำรุงนะครับคันนี้มาซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ด้วยนะ แต่ประเด็นหลักๆคือ รถวิ่งไม่ออกนะไปดูกันว่าเป็นที่อะไรนะครับ นะมาดูกันนะคันนี้เราถอดหัวฉีดออกมาแล้วนะ กดโยกดูก่อนนะครับ หัวฉีดก็ถือว่าปกติอยู่นะฮะ ไหลกลับก็ไม่เยอะ นะ เดี๋ยวจะลองกดดูนะลองยกหัวฉีดดูนะครับลองยกหัวฉีดดู กดยก หัวฉีด แป๊บหนึ่งนะครับ นะ กด นี่นะฮะ มัน ฉีดไม่ค่อยดีนะฉีดไม่ค่อยดีนะครับในหัวฉีดหัวนี้นะฮะ ฉีดไม่ค่อยดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอดออกมาดูดีกว่ามันน่าสงสัยนะครับกับหัวฉีด ที่เราถอดออกมาเนี่ยนะ คลายแล้วนะครับเดี๋ยวใช้สเปรย์ฉีดล้างก่อนนะครับ ใช้สเปรย์ฉีดล้างนะฮะ เดี๋ยวคลายออกมาดู ว่าด้านในมันเป็นแบบไหนมีปัญหาอะไรนะหัวฉีดเพิ่งไปเปลี่ยนปลายมานะฮะเราดูสภาพหัวฉีดเนี่ย ปลายหัวฉีดยังดูดีอยู่เลยนะฮะ แต่ว่าน้ำมันที่ฉีดออกมามันฉีดมาผมเทสดูนะฉีดไม่เท่ากันนะฮะ แล้วก็ดูค่าสดด้วยนะดูค่าสดที่ เครื่องสแกนเรานะ นี่มาดูนะดูเบอร์มันนะ เดี๋ยวเราให้ดูนะเบอร์ หัวฉีดนะครับ นะสงสัยนะ เราให้ดูเลยนะเบอร์หัวฉีดนะครับคันนี้นะสาเหตุที่วิ่งไม่ออกนะ ดูนะฮะ กล้องไม่ค่อยชัดนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกก็ได้นะคันนี้เขาใส่หัวฉีดมา เบอร์หัวฉีดไม่ใช่เบอร์เดียวกันนะครับ ดูนะหัวเนี้ย เป็นเบอร์ 1062นะครับส่วนหัวเมื่อกี้ปลายตัวเมื่อกี้ที่ให้ดูช่วงแรกนะครับ เป็นเบอร์ 863นะครับ นะหัวฉีดเป็นคนละเบอร์นะฮะฉีดไม่เท่ากันนะฮะทำให้รถคันนี้มันอืดวิ่งไม่ออกฉีดไม่ดีด้วยนะ กับการแก้ไขปัญหานี้เราใส่หัวฉีดนะฮะของเรานะเบอร์1072นะฮะชัดเจนนะเป็นหัวฉีด ของเรนโซ่นะครับผม เราใส่เข้าไปแล้วนะ3หัวแต่เราให้มาดูปัญหานะครับ ของ หัวฉีดนะที่เขาใส่มาเนี่ยเบอร์ไม่ตรงกันนะครับกับเคสนี้เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะใส่หัวฉีดชุดนี้จบเลยนะครับ นะ กำลังประกอบอยู่นะครับ ถ่ายเองนะฮะถ่ายเองซ่อมเองนะครับทีมงานไม่มีคนช่วยนะครับก็อาจจะตะกุกตะกักกันหน่อยนะฮะเพราะว่า ใช้มือหนึ่งถ่ายนะแล้วก็อีกมือหนึ่งประกอบนะครับ ภาพก็เลยจะดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาดูนะหัวฉีดเราเปลี่ยนไป เบอร์ด้วยกันหมดแล้วนะต่อไปทำการ test นะครับ กด test อัดก่อนนะไหลกลับลงช้านะครับ แสดงว่าดีมากนะ เข็ม หัวฉีดของเรานี่ชัดเจนแล้วนะครับ เบอร์นี้นะนี่8รูเห็นไหมฉีดนะฉีดนะครับเป็นละอองฝอยนะเดี๋ยวดูใหม่ นะครับ ฉีดเป็นฝอยละอองเลยนี่นะฮะ นะเดี๋ยวจะนำไปใส่นะครับ นี่ เบอร์863
มองไม่เห็น
1062นะใส่มาได้ยังไงนะ แล้วก็พยายามแก้ไขให้นะครับผมถ้าเปลี่ยนปลายชุดใหม่นี่จบแน่นอนนะฮะ นี่นะ พยายามไม่ดูแต่กล้องไม่ชัดนะ ทำมาได้ยังไงนะเราไม่อยากจะโทษ หรอกแต่ว่ามันเป็นปัญหานะครับเนี่ยใส่เบอร์863มานะครับ หัวฉีดมันฉีด ไม่เท่ากันแล้วก็ฉีดน้อยฉีดเยอะ รถวิ่งลอยไม่ออกนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับเอานะครับ คันนี้ เสียบปลั๊กเคลียร์โค้ดแล้วนะครับเอาใหม่นะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ไปชึ่งเลยนะไม่ปลั๊กไม่เสียบให้กันนะ เครื่องสั่นเขย่าเลยเมื่อกี้นิ่งแล้วนะครับ นิ่งกริบเลยกับคันนี้ ฮะ แล้วเดี๋ยวเอาไปวิ่งทดสอบนะครับ วิ่งทดสอบดู กับเคสนี้นะโอ้ยเสียงเครื่องเงียบเลยนะจากเดิมที่มานะ คันนี้ เทกดังจัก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 เลยนะ หัวฉีดฉีดไม่ดีนะ เขย่าด้วยตอนมาแรกๆอ่ะเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่า งานมันเยอะนะครับก็เสียงเครื่องเพาะเลยนะครับ เสียงเครื่องเพาะเลย ลองเร่งให้ดู เร่งให้ดูด้านในหน่อย ว้า นิ่งนะครับนิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมออกไปวิ่งทดสอบนะครับ
อันนี้ก็จะเสร็จก็ค่ำพอดีนะครับ จูนเก็บนิดหน่อยนะคันนี้เพราะว่า FC บอกจะให้แรงขึ้นนะก็จูนเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ควันไม่ดำนะเราเน้นควันไม่ดำอยู่แล้วนะครับ นี่ทำเสร็จก็ ไฟโชว์ไม่มีแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมวิ่งดูไกลๆเลยนะครับออก ไปวิ่งเส้น ถนนยาวๆเลยนะครับกับคันนี้ จะมีผิดปกติอะไรไหมไฟโชว์ไฟเด้งไหมนะ แล้วก็สิ่งที่ทำออกไปนะหลังจาก ทำเสร็จแล้วต้องกลับมาตรวจสอบนะครับรอยรั่วนะสำคัญที่สุดเลยนะครับ นะฮะ คันนี้นะฮะ จูนเก็บนิดหน่อย นะคันเร่งเบาขึ้นนะครับ รถวิ่งดี นะครับ เสียงเคกไม่มีนะเวลาถอนคันเร่งนะครับ นิ่มมากเลยนะฮะรถวิ่งดีเลยนะคันนี้ แต่ของเดิมเขามันวิ่งอืดนะครับ80 90วิ่งได้อยู่100ได้อยู่แต่ว่าพอขึ้น120อะไรเงี้ยมันจะอืดมากนะอันนี้ วิ่งได้เลยนะชิวๆนะครับ ก็อย่างว่าหัวฉีดใส่มาคนละเบอร์นะ อัตราการฉีดไม่เท่ากันอยู่แล้วนะรถวิ่งไม่ออกแน่นอนนะ ยิ่งใส่เบอร์862มาด้วยนะครับ <laughs> ยิ่งวิ่งไม่ออกนะ ก็ ประมาณนี้กับเคสนี้นะ จบแล้วนะ โอ้เสียงเครื่องเพราะเลยนะครับของเดิมมันจะมีเวลาถอนคันเร่งหรือว่าแตะขึ้นจะเคกดังแก้แก้เลยนะครับ จบงานนะถ้าไม่รื้อมาก็ไม่รู้นะครับ เรายังตอนมาตอนแรกผมจับ ค่าสดดูสูบที่4เป็นปัญหานะ ฉีดไม่สวยงามเอาซะเลยนะแต่ตอนนั้นเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับแค่การวิเคราะห์เริ่มต้นนะฮะ แล้วก็แจ้ง FC ทำการซ่อมนะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็กลับ หลังจากทดสอบวิ่งทดสอบดูก็จะไปเก็บความเรียบร้อยนะดูตามจุด ที่เรารื้อออกมานะพวกแป๊บพวกซีลนะที่เราเปลี่ยนไปนะครับ มันจะรั่วจะซึมไหมนะถ้ามีรั่วซึมก็จะแก้ไขให้กับ FC นะครับ ครับกับคลิปนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะฮะแล้วก็ทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.